รีวิวนะครับ CAT สามสองศูนย์ บี นะครับก่อนจะส่งงานนะครับสำหรับคันนี้นะครับมาแก้อาการระบบไฮดรอลิกช้านะครับแล้วก็โหลดนะครับตรวจสอบเบื้องต้นเพราะว่าปั๊มไฮดรอลิกมีปัญหานะครับซึ่งเป็นปั๊มเดิม CAT สามสองศูนย์ บี เป็นปั๊มเล็กหลอดหรือเป็นปั๊มบอสหรือยูชิดะที่หลายคนเรียกนะครับและรหัส เอ แปด วี หนึ่งศูนย์เจ็ด นะครับจะเป็น เอ แปด วี โอ ด้วยหนึ่งศูนย์เจ็ด ซึ่งเราตรวจสอบโดยการถอดเช็คแล้วนะครับภายในก็มีปัญหาเรื่องของหน้าเพจหน้าบล็อกนะครับที่สึกหรอเยอะแล้วก็มีในส่วนสำคัญก็คือ regulator นะครับที่สึกหรอเราก็เลยตัดสินใจแนะนำนะครับเปลี่ยนปั๊มไฮดรอลิกลูกใหม่ที่เป็น K สาม วี หนึ่งหนึ่งสอง นะครับราคาถูกกว่าซ่อมด้วยซ้ำนะครับนี่คือสาเหตุนะครับเราถึงแก้ปัญหาของระบบไฮดรอลิกของคันนี้โดยการเปลี่ยนปั๊มไฮดรอลิกใหม่เป็น K สาม วี หนึ่งหนึ่งสอง นะครับเหตุผลก็คือ หนึ่ง ปั๊มมีราคาถูกนะครับแล้วก็ได้ใหม่ทั้งลูกนะครับในส่วนของบล็อก new plate ด้วยแล้วก็ regulator ด้วย สอง ก็เป็นเรื่องของการทำงานนะครับฟังก์ชันต่างๆที่ที่สั่งงานในตัวปั๊มไฮดรอลิกมีหลักการทำงานนะครับเหมือนกับของเก่าเลยนะครับก็คือสัญญาณ เอ็น เอฟ ซี นะครับที่มาจาก control valve ก็ใช้ได้นะครับสัญญาณระบบไฟฟ้านะครับคันนี้เราทำระบบไฟฟ้าเหมือนเดิมด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่าเปลี่ยนปั๊มแล้วนะครับเป็น K สาม วี ยังสามารถใช้ระบบไฟฟ้าเหมือนเดิมสั่งงานจากกล่องตัวเดิมได้ยังไงนะครับเดี๋ยวเราเกจจับวัด pressure ให้ด้วยแล้วก็เหตุผลที่สามนะครับเป็นเรื่องของอนาคตนะครับถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นอีกนะครับก็มีช่างที่สามารถแก้ปัญหาปั๊ม K สาม วี ได้เยอะนะครับแล้วก็มีอะไหล่นะครับแพร่หลายนะครับสามารถซื้อได้ทั่วไปเลยนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่าปั๊มที่เราทำเป็นยังไงนะครับไป โอเคนะครับนี่คือปั๊มไฮดรอลิกที่เปลี่ยนแล้วนะครับเป็นแบบ K สาม วี หนึ่งหนึ่งสอง นะครับที่เราจะคุ้นตากันอยู่ในรถหลายรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็น Kobelco Sumitomo นะครับ Volvo แล้วก็รวมถึงดูซานนะครับก็ใช้ K สาม วี กันหมดเลยนะครับอาจจะมี เค ห้า วี แต่เรารู้แหละว่ามันคือปั๊มลักษณะแบบนี้นะครับเป็นของคาวาซากิตอนนี้เขาใช้เป็น เค พี เอ็ม ปั๊มลูกนี้ก็เป็น เค พี เอ็ม ด้วยนะครับถ้าดูจากหน้าเพจนะลองมาดูใกล้ๆตรงนี้ตรงนี้ โอเค ปั๊มนะครับก็จะเห็นว่าสามารถติดตั้งได้เลยนะครับหน้าแปลนชนเดิมเลยนะครับแล้วก็เราเดินแค่ท่อดูดใหม่นะครับสายเมนนะครับก็อาจจะหัวใหม่นะครับสามารถใช้สายเส้นเดิมได้นะครับส่วนท่อทางต่างๆนะครับแล้วก็รอบๆนี้คืออัดใหม่แค่ สองสาม เส้นเองนะครับก็ถือว่าใช้ค่าใช้จ่ายในการแปลงเพิ่มเติมไม่ได้เยอะนะครับแลกมากับได้ปั๊มใหม่ทั้งลูกนะครับส่วน regulator เนี่ยก็จะเป็น regulator ลูกใหม่ด้วยนะครับในชิ้นส่วนภายในก็ใหม่ด้วยนะครับส่วนของเกียร์ปั๊มเนี่ยเราได้ประโยชน์ก็คือได้ main relief valve ตัวใหม่นะครับของเกียร์ปั๊มไปด้วยนะครับเวลาจะปรับตั้งเนี่ยให้เรานะครับปรับตั้งที่ตัวนี้แทนมาดูใกล้ๆของเดิมนะครับของเดิมจะอยู่ตรงนี้ นี่คือตัว main relief valve ของเกียร์ปั๊มนะครับตัวเดิมนะครับที่จะต้องปรับตั้งนี้แต่เราขันจนสุดเข้าไปเลยนะครับให้ตัวนี้ไม่เปิดเลยปิดไปซะนะครับแล้วเราก็มาขันปรับตั้งตรงนี้เอานะครับมันก็จะได้ประโยชน์คือ main relief valve ตัวนี้ตัวใหม่นะครับก็จะแก้ปัญหาเรื่องไม่รั่วได้ สายนะครับที่มาจาก main control valve นะครับสองเส้นเนี่ยสายสัญญาณ เอ็น เอฟ ซี เนี่ยก็ที่ flow control นะครับก็สามารถใส่ให้ถูกต้องตามปั๊มหน้าหลังได้เลยนะครับตรงนี้ที่สำคัญนะครับเห็น solenoid ตัวนั้นไหมนะครับ solenoid ตัวนั้นนะครับเป็น solenoid ที่ติดมากับปั๊มในกรณีที่รถใช้ไฟฟ้านะครับแต่ว่าตัวนี้เราไม่ได้ใช้นะครับเราจะใช้ของเดิมตัวรถนะครับเห็นสายไหมสายเส้นนี้นะครับสายเส้นนี้ก็วนลงมานะครับตรงตรงตรง solenoid ตัวนี้ solenoid ตัวนั้นคือ พี อาร์ วี solenoid ครับตัวที่สี่ตัวนี้นะตัวสุดท้ายเนี่ยจะมีสายนะครับสายสายเส้นนี้เส้นนี้สายเส้นนี้ <laughs> วนขึ้นไปนะครับวนขึ้นไปไปนู่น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  แล้วก็มาเข้าตรงนี้นะครับก็คือเมื่อน้ำมันเข้าไปแล้วนะครับจะไปส่งให้โซเลนอยด์ตัวนี้ซึ่งโซเลนอยด์ตัวนี้นะครับเราใช้การนะครับขันน็อตยันเพื่อให้น้ำมันผ่านไปได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับระบบไฟฟ้านะครับก็ยังสั่งงานด้วยโซเลนอยด์ตัวเดิมของตัวรถนะครับก็ทำให้เราคันนี้มีระบบไฟฟ้าที่ครบถ้วนสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับโอเคนะครับก็ติดตั้งสายเรียบร้อยสวยงามเดี๋ยวเราจะมาลองรถกันนะครับมาลองรถกันเนาะ โอเค